เจ้าพี่ ข้าพาเจ้าพี่ กลับมาอยู่บ้านแล้วนะเจ้าค่ะ
เจ้านางตองนวล
ทองนวล
อย่าทำอะไรเจ้านางตองนวลเลยข้าขอร้อง
เจ้านาง เดี๋ยวนี้มีเจ้านางที่ใดกัน เจ้าอย่ามาปั้นเรื่องโกหกข้า
ปล่อยเขาไปเถิดนะ ข้าขอร้อง
อย่าให้กูเจออีกนะ ถ้าเข้าไปขโมยข้าวในครัวกินอีกกูจะตีไม่นับเลย ไปเว้ย
ทองนวล ทองนวล จำข้าไม่ได้หรือ ข้าเสกขระอย่างใดเล่า นั้นครองภพ ทองพญาลูกของข้า
อีพวกข้าไทยไพ่ลาบ มึงกล้าได้ยังไงมาแตะต้องตัวกู ฮะ กูจะจับไปเคี่ยนให้หลังลายให้หมดเลยเชียว อีเฟือง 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 มึงเห็นอีเฟืองไหมวะ ฮะ ถ้ามึงเห็นอีเฟือง บอกให้มันมาถูหลังให้กูด้วยนะ นะ กูไปตามหาอีเฟืองก่อนนะ บอกกูด้วยนะ
โธ่ ข้าไม่คิดเลย ว่าชะตากรรมของคนเมืองทิพย์ จะเลวร้ายเยี่ยงนี้ เพียงไม่นาน ก็หามีใครจำข้าได้ไหม
คนเก่าแก่ก็ตายหมด หรือไม่ ก็หนีตายไปนอกเมือง คนที่อยู่ ดังขอก็เกณฑ์มาจากที่อื่น ให้ทำนา และใส่สำเภาไปขายอีกทอดหนึ่ง
ถึงเจ้าแม่จะนั่งเมือง ก็ไม่มีคนหมอบกราบรับใช้ ไม่มีพระราชอำนาจใดๆอีกแล้ว
พวกมันหมายให้เจ้าแม่เป็นหุ่นเชิด ของพวกมัน